สวัสดีค่ะ ช่อง JK โนยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
JK โนนำเสนอบ้านพร้อมที่ดินนะคะ แปลงนี้มาแบบฟีลบ้านสวนเลยค่ะทุกท่าน เป็นบ้านพักตากอากาศก็ได้นะคะ ราคาเพียง 1,420,000 บาทเท่านั้นค่ะ บ้านสวนหลังน้อยสไตล์โมเดิร์นผสมบ้านญี่ปุ่นโมจินะคะ ออกมาเป็นแบบนี้เลยค่ะทุกท่าน มีพื้นที่เหลือๆให้ปลูกพืชผักผลไม้รอบพื้นที่ตัวบ้านได้นะคะ อยู่ในชุมชนค่ะไม่แออัดและเป็นส่วนตัวด้วย บรรยากาศดีไม่เปี่ยวค่ะ พื้นที่ขนาด 102 ตารางวานะคะ พื้นที่เยอะราคา 1,420,000 บาทค่ะทุกท่าน ฟรีค่าใช้จ่ายวันโอนนะคะ และยื่นขอสินเชื่อให้ฟรีค่ะ ตัวบ้านภายในมี 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว มีห้องโถงรับแขก มีพื้นที่ใช้สอยเยอะๆ รั้วรอบขอบชิดค่ะ ตั้งอยู่ที่ตำบลหนองตอง อำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่นะคะ อยู่ติดถนนเส้นเชียงใหม่ลำพูนค่ะ ห่างจากตัวเมืองลำพูน 7 กิโลเมตร ห่างจากอำเภอหางดง 12 กิโลเมตร ห่างจากสนามบิน ใช้ระยะเวลาเดินทางประมาณ 40 นาทีนะคะ สนใจเจรจาต่อรองได้นะคะ แปลงนี้เจ้าของขายเพราะว่าไม่มีคนดูแลต่อนะคะ สนใจนัดชมพื้นที่อย่าลืมนัดหมายล่วงหน้าด้วยค่ะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปเลยค่ะ แอดมินเพียงนำเสนอข้อมูลเบื้องต้นให้รับชมเท่านั้นนะคะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ